ข่าวสารข่าวการเมืองข่าวเด็ด เรื่องเล่าร้อยเอ็ด ยันเจ็ดย่านน้ำทั่วทุกภูมิภาคติดตามจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามช่อง 9โมเดิร์นไนน์ให้สาระสารพัดหลากหลาย รวมอยู่มากมาย คุยขโมงบ่ายสามโมงคุยขโมงบ่ายสามโมง
พูดถึงน้ำแข็งใสขนมปังเย็นนี่น้ำลายสอ <laughs> เลยนะครับ <laughs> มันอร่อยใช่ไหมคุณบอลปัตนะครับ
ก็คิดถึงตอนเด็กๆไง
นะ
เด็กๆเนี่ยก็คือจะกินเอาขนมปังใช่ไหมเขาจะหั่นเป็นชิ้นๆใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก็มาเอาน้ำแข็งใสแบบใสแบบนี้นะใสแบบนี้ไม่ใช่เครื่องใสนะรู้จักนะ
อ๋อ ใส่หัวไปไกลๆเหรอ
อันนั้นไม่ใช่คนละอย่างกันคุณอย่าทำให้เขวสิใสหัวแบบนั้นมันคนละเรื่องนะอันนั้นใสไปแล้วเนี่ยแล้วก็เอาน้ำเฮลบูบอยน้ำแดงน้ำเขียวเนี่ยราดเอานมข้นเนี่ยราดโอ้เด็กๆชอบมากเลยเดี๋ยวนี้หายไปไหนหมดแล้วอะ
โอ้ อร่อยมากเลย กินแล้ว ครับ กินแล้วแลบลิ้นโชว์เพื่อนด้วยนะครับลิ้นแดงๆเนี่ยโอ้ยนี่นะครับภาพที่เห็นนี่นะ
อันนี้เป็นอะไรอ่ะ
โอ้ยเขาเรียกว่าน้ำแข็งใสขนมปังเย็นว่าอย่างนั้นนะครับ
ปังเย็นเกล็ดหิมะ
โอ้ยชื่อแพ้เพราะนั่นเหรอ
อ้าวแล้วปังเย็นก็ปังเย็นเกล็ดหิมะก็เกล็ดหิมะมันแยกกันแล้วมันมาอยู่รวมกันได้อย่างไรอ่ะ
ครับ มันต่าง ต่างสิคุณนะครับเพราะว่าเจ้าของคุณทิชา เกตเหมหรือน้องปุ๊กนี่นะครับบอกว่าแหมนะครับนี่น้องนี่นะอายุยังน้อยอยู่คุณนะครับมันต่างเหรอเธอเป็นคนชอบกินขนมปังเย็นว่างั้นนะครับชอบแล้วก็หาสูตรแต่ชอบที่สุดเลยก็คือว่ามันต้องเป็นเกล็ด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 อย่างนี้คุณนี่นะแต่บ้านเราน้ำแข็งใสเป็นเกล็ดมันไม่ค่อยมีมันมีอยู่ที่นึงก็คือประเทศไต้หวันโน่นนะครับก็เอาลองมาทำดูสิคุณเนี่ยเอาแค่ปั่นน้ำแข็งเฉยๆให้มันเป็นเกล็ดเล็กๆๆๆๆๆนี่นะเสร็จแล้วก็เอาน้ำเติมเข้าไปคุณนะน้ำเฮลบูบอยนี่แหละครับกับเพศน้ำแดงน้ำเขียวหรือน้ำอะไรนะก็แต่นี่นะแล้วผสมกับนมข้นไอ้นมอย่างที่เห็นภาพนี่คุณบอลบัตแล้วก็ส่วนผสมน้ำตาลทรายใส่เข้าไปหน่อยแล้วก็ปั่นมาลุกเข้ากันนี่นะมันก็เลยเป็นเกล็ดอย่างที่ว่านี้นะมันก็เกิดความอร่อยนี่คือความต่างของเธอบอกว่างั้นนะ
ใช่ค่ะก็เลยเป็นที่มาของชื่อร้านว่าร้าน Enjoy ใช่ไหมคะแหม
ครับ
Enjoy จริงๆเลยนะคะเวลาไปกินแล้วเนี่ยนี่ก็คือกรรมวิธีการทำค่ะนี่เป็นขั้นตอนแรกนะคะที่เอามาส่วนผสมเนี่ยมารวมกันหมดแล้วแล้วเขาจะใส่น้ำสีแดงสีเขียวหรือแม้แต่นะคะตอนหลังมานี้ก็มีส่วนผสมในส่วนของน้ำผลไม้เข้าไปมีโยเกิร์ตรสชาติต่างๆเข้าไปด้วยค่ะแล้วก็มาผสมรวมกันแล้วแล้วปั่นนะคะปั่นแล้วเนี่ยนะคะก็เอามานมกับน้ำตาลเนี่ยก็ไปคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกทีหนึ่งใช้เวลาประมาณ
เหรอ ครับ อ๋อนี่เหรอ
15-20 นาที จากนั้นนะคะ
ทำไงอ่ะ
ก็จะเอาไปเข้าช่องฟรีซนะคะ ประมาณ
เออ
4 ชั่วโมงด้วยกัน พอเกาะกันเป็นน้ำแข็ง พอดูแล้วนะคะก็เอาออกมาปั่นอีกทีนึงค่ะ
เออเออ
ปั่นจนกระทั่งละลาย
อืม
แล้วก็ไปแช่ช่องฟรีซรออีกรอบหนึ่งโอ้โห
เออแช่ขนาดไหนอะนานขนาดไหนอ่ะ
ก็เรียกได้ว่านานไม่รู้
แช่สามรอบแช่สามรอบ
3 รอบ 3 ครั้งด้วยกันก่อนจะตักเสิร์ฟนะคะ
เออ
และถ้าเกิดว่าต้องการให้สวยงามอย่างภาพที่เห็นนั้นก็คือคุณจะต้องใส่ท็อปปิ้งเข้าไป
เอ อ
มันก็เลยออกมาเป็นรูปแบบของปังเย็นเกล็ดหิมะที่ทันสมัย
อ๋อ
นั่นก็หมายความรวมถึงนะคะ
ครับ
เอาขนมปังเย็นที่สมัยก่อนเนี่ยนะคะนิยมกันน้ำแข็งใสเกล็ดหิมะเนี่ยนะคะ
อืม
แล้วก็เอาไอศครีมเกล็ดหิมะที่มาเข้ามาจากไต้หวันเนี่ยมาผสมรวมกัน
อ่าครับ
เพราะฉะนั้นคุณจะไม่เห็นรูปขนมปังเลย
ขนมปังเลย
เพราะมันปั่นรวมกัน้ไปหมดแล้ว
โอ้หมดแล วนี่นะครับละเอียดยิบแล้วนะครับแหม ปังเย็นเกล็ดหิมะเขียวแดง35 บาทตอนนั้นเองนะครับนี่ผลไม้40 บาทยอดขายนะครับโอ้ประมาณสัก 30,000 บาทต่อเดือนเชียวนะสาขาเธอเปิดแล้ว2แห่งด้วยกันใครอยากจะไปกินนะครับขับรถเก๋งไปกินก็ได้โน่นนะครับที่หน้ามหาวิทยาลัยมหิดลศาลายาจังหวัดน้ครปฐมแล้วก็ซอยลาซาน
โอ อือหือ ค่ะ
สมุทรปราการด้วยขายอยู่ในร้านอาหารนะเปิดมาได้5
ค่ะ
เดือนแล้วนะเดี๋ยวจะขยายมาอีกที่หน้ามหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับโดยเฉพาะวัยรุ่นนักศึกษาชอบเยอะ
ค่ะ โอ
ฟัง้เจ้าของลองดูไหมครับ
ได้ค่ะ
จุดเริ่มต้นของพี่เนี่ยปังแดงปังเขียวจริงๆมันก็คือเป็นของที่มีมาตลอด มันก็คือน้ำแข็งใสสูตรโบราณแต่พี่เอามาพัฒนาให้มันดูแปลกขึ้นทานง่ายขึ้นก็คือ ถ้าเกิดทุกคนมุมมองในการมองแล้วก็พยายามคิด ว่าเราจะทำอะไรจากสิ่งที่มันธรรมดาให้มันกลายเป็นไม่ธรรมดา signature ของพี่เนี่ยคือปังแดงปังเขียวบางคนไม่ชอบทานนมอยากทานรสผลไม้เปรี้ยวๆไม่อ้วนพี่ก็เลยเริ่มต้นทำเป็นสตรอเบอรี่บลูเบอรี่โยเกิร์ตก็คือเป็นโยเกิร์ตลิ้นจี่โยเกิร์ตบลูเบอรี่โยเกิร์ตสตรอเบอรี่ปัจจุบันพี่พัฒนาเป็น 13 รสชาติแล้วใครสนใจอยากจะมาลองชิมรสชาติไอศครีมที่แปลกใหม่ไม่เหมือนใครเชิญที่ร้าน Enjoy นะคะร้านตั้งอยู่ที่ตรงข้ามมหิดลศาลายานอกจากไอศครีมอร่อยแล้วพี่มีอาหารเป็นคาโบนาร่ามีข้าวผัดพิซซ่าสปาเกตตี้ลองมาชิมนะคะ
อ้าวเมื่อกี้นะคะเห็นเบอร์โทรศัพท์ขึ้นอยู่หน้าจอแล้วนะคะ
ครับมัน เออ
ถ้าเกิดว่าไปไม่ถูกเนี่ยโทรศัพท์ไปถามคุณปุ๊กได้
อืมครับ
คุณปุ๊กก็จะได้บอกนะคะ แต่ว่ามี2สาขาอยู่ในตอนนี้ใช่ไหมคะที่ศาลายาหน้ามหาวิทยาลัยมหิดลเลขที่หนึ่งที่ไหนนะคะ
เออครับที่บอกแล้ว ครับก็นี่ไงนะครับผมจำไม่ได้แล้วเมื่อกี้บอกไปแล้วโอ้นี่ยังมาย้ำผมนี่นะครับแต่ขณะเดียวกันนี่นะ
จำไม่ได้ จำไม่ได้
อันนี้ที่ว่าเธอสำเร็จเพราะว่าคิดต่างนะครับนั่นก็คือว่าคิดต่างจากใช้แนวความคิดไอเดียมองทั้งหมดแล้วว่าวิธีการจะทำอย่างไร
อ๋อ
อันนี้ก็สุดเท่เก๋นะครับทีมงานของคุยขโมงบ่าย3
อืม
โมงไปทดสอบแล้วก็มาลองมาแล้วนี่นะครับเธอตัวนิดเดียวไปเบิ้ลซะ3ถ้วยเลยเนี่ยนะครับทุกอย่างเลยบอกว่าอร่อยจริงๆเลยพี่ว่างั้นนะครับนี่เป็นคนคิดต่างนะครับ
โอ้โห ค่ะอีกสาขาหนึ่งที่ซอยลาซานจังหวัดสมุทรปราการแล้วกำลังจะเปิดที่หน้ามหาวิทยาลัยรามคำแหงนะคะ
ครับ เห็นไหม
เรียกได้ว่าแต่ละอย่างที่ทีมงานไปสรรหามาเสนอต่อท่านผู้ชมเนี่ยนะคะก็ล้วนแต่ทำให้อ้วนทั้งนั้นเลยแต่น่าทานมากเลยนะคะโอ้เห็นแล้วนึกถึงตอนเด็กๆอ้าว
ครับ ต้องดีต้องดี นี่นะไปกินด้วย
อะไรนะเนี่ยทีมงานของเราหนึ่งในทีมงานของเราถึงว่านะ
บอกแล้วเบิ้ล 3 ผมบอกแล้วไงเนี่ย
โอ้โหดูทำหน้าทำหน้าทำหน้า
นะครับนี่นะนะครับ
อินมากเลย
ดับร้อนได้นะครับช่วงหน้าร้อนอย่างนี้เนี่ยนะครับสร้างอาชีพให้กับคนด้วยเราก็ถือโอกาสนะครับนำมาเสนอต่อท่านผู้ชมด้วยนะครับนั่นเป็นเรื่องของคนแต่ช่วงหน้านะครับเราจะไปสร้างบ้านให้ปลาอยู่ด้วยกันที่ประจวบคีรีขันธ์นี่คุณพรพันธ์นี่สักครู่กลับมานะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คุยขโมงบ่ายสามโมง